ทีนี้เรื่องของการถือหุ้นสื่อของคุณพิธานะคะเมื่อวานนี้เนี่ยสื่อมวลชนก็ได้มีโอกาสเจอกับอาจารย์วิษณุเครืองามด้วยรองนายกนะคะแน่นอนว่าพอเป็นเรื่องกฎหมายก็ต้องไปถามอาจารย์วิษณุด้วยใช่ไหมคะเมื่อวานนี้คุณวิษณุเครืองามก็มีการตอบประเด็นนี้ด้วยนะคะเพราะก็สื่อถามเหมือนกันว่าเอาเรื่องของปมถือหุ้นสื่อล่ะทางอาจารย์วิษณุเนี่ยบอกแบบนี้นะคะบอกว่าส่วนตัวไม่ทราบเกี่ยวกับบทบัญญัติในการถือครองหุ้นสื่อในรัฐธรรมนูญว่ามีเจตนารมณ์ยังไงเดี๋ยวถ้าต่อไปก็อาจจะไม่ถูกเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นผู้ชี้ขาดโดยในรัฐธรรมนูญเขียนไว้สั้นๆเท่านั้นไม่ได้บอกว่ากี่หุ้นแล้วก็ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นสื่อขนาดไหน operate คือดำเนินการอยู่ไหมหรือถ้าดูคำวินิจฉัยเก่าๆของศาลรัฐธรรมนูญก็อาจเห็นทิศทางได้เหมือนกันเพราะเคยตัดสินเรื่องนี้มาแล้วหลายคดีนักข่าวถามต่อนะคะการถือหุ้นของคุณพิธาเนี่ยจะต้องรีบทำให้เสร็จก่อนวันเลือกนายกหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องที่กกต.กับศาลรัฐธรรมนูญที่จะต้องไปว่ากันคืออาจารย์วิษณุก็แค่บอกว่าเอาล่ะในภาพรวมนะด่านแรกคือกกต.ด่านที่สองก็คือศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ครับเมื่อวานนี้อาจารย์วิษณุเนี่ยมีพูดช่วงหนึ่งนะบอกเลยว่าเห็นตอนแรกเนี่ยว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลเขาเซ็น เอ็ม โอ ยู กันก็ตายใจคิดว่าตกลงกันทุกอย่างเรียบร้อยเตรียมเก็บของแล้วแต่ตอนนี้ประธานสภาดูกลายเป็นประเด็นขึ้นมาก็เลยมีคำถามเยอะเลย
จริงๆเมื่อวานนี้อาจารย์วิษณุยังพูดไปถึงว่าโอ้โหอำนาจหน้าที่นะ
เออ
ของประธานสภาด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่ชี้เป็นชี้ตายได้ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าจะมีอำนาจในเรื่องของการกำหนดวันสมมติว่าวันนี้โหวตนายกแล้วยังโหวตไม่ได้เสียงไม่ถึงสามเจ็ดหก
ครับ อืม ครับ
ประธานสภาก็มีคนมีอำนาจในการกำหนดไงว่าอ่ะพรุ่งนี้โหวตใหม่ไหมหรืออีกเจ็ดวันโหวตใหม่อันนี้ในส่วนของอาจารย์วิษณุนะคะแต่กลับเข้ามาเรื่องของการถือหุ้นสื่ออย่างที่เราบอกไปว่าเรานัดแนะไว้แล้วนะคะกับทางคุณเรืองไกร
อืม
ลีกิจวัฒนะนะคะว่าเมื่อวานนี้ที่ไปยื่นกกต.มีความคืบหน้ายังไงบ้างตอนนี้คุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณเรืองไกรค่ะ
สวัสดีครับคุณเรืองไกรครับ
สวัสดีครับคุณต้าคุณกวางครับ
ค่ะคุณเรืองไกรคะสรุปให้ฟังหน่อยว่าทั้งหมดที่ไปยื่นกกต.เนี่ยมีประเด็นไหนบ้างเพราะเห็นว่ามีทั้งมีอาญาด้วยเหรอคะมีเรื่องของย้อนหลังไปปีหกสองด้วยแล้วก็อาจจะไปถึงขั้นยุบพรรคเลยเหรอคะ
ครับก็เรื่องนี้ไม่มียุบพรรคนะครับ
อืม
ประเด็นแรกก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นการร้องตามพรปสส
ครับ อืม
นะครับยังยังไม่ใช่เหตุของพรรคการเมือง
ครับ
ค่ะ
นะครับคำร้องนี่เป็นกรณีกรณีคุณพิธาถือหุ้น itv
อืม
อืม
นะครับเอ่อเมื่อวานให้ถ้อยคำเนี่ยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ยื่นไปแล้วห้าคำร้อง นะครับกรณีเดียวกันยื่นห้าครั้งเพิ่มเติมพยานหลักฐานและเมื่อวานเนี่ยยื่นเพิ่มกลับไปอีกอันหนึ่งก็เมื่อวานก็เลยเป็นการให้ถ้อยคำ ประกอบกับทั้งหกคำร้อง นะครับโดยคำร้องเนี่ยก็เขียนชัดว่าเราเป็นผู้กล่าวหา นะครับคุณ พิธาเนี่ยเป็นผู้ถูกกล่าวหาในฐานะผู้สมัครซึ่งก็เป็นสิทธิที่ที่ที่ร้องได้ตรวจสอบได้ตามกฎหมาย นะครับทีนี้ข้อกล่าวหาเนี่ยก็คือว่า
อืม
มีลักษณะต้องห้าม ตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม นะครับ ประกอบพรปสสมาตรา สี่สิบ สองวงเล็บสาม นะครับอันนี้คือหัวเรื่องหัวเรื่องที่ที่ที่ตั้งเรื่องสอบ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้ยืนยันคำร้องทั้งหกฉบับ ว่าเราเป็นผู้ร้องนะครับแล้วก็ขอให้ วินิจฉัยตามข้อเท็จจริงที่มีอยู่ว่าคุณพิธาถือหุ้นเนี่ยซึ่งซึ่งก็คงไม่ได้ปฏิเสธกันแล้วว่าถือถือหุ้น itv นะครับส่วนจะเป็นเข้าข่ายมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามของรัฐธรรมนูญหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บสามกฎหมายเขียนเหมือนกันคือรัฐธรรมนูญกับกฎหมายลูกเขียนเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับเขาก็เลยร้อยร้อยข้อกฎหมายมาสองสองเรื่อง นะครับเป็นเหตุให้ มีลักษณะต้องห้ามสมัครไม่ได้หรือไม่
อืม
นะครับแล้วก็ยืนยันคำร้อง เสร็จแล้วก็ให้เพิ่มบันทึกคือคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เขียนเรียงเรียงก้นมาดีนะฮะประมาณสามแผ่น แล้วก็ขอให้เพิ่มว่าขอให้วินิจฉัยด้วยว่าการที่คุณพิธาเนี่ย เสนอชื่อ นะครับ ยอมรับการเสนอชื่อโดยพรรคก้าวไกลอยู่ในบัญชีนายกเนี่ย
อืม
มีลักษณะต้องห้ามด้วยหรือไม่ นะครับเจ้าหน้าที่ก็ถามว่ามาตราไหนผมผมก็บอกขอขอเล่มหนังสือคือเวลาสอบเนี่ยเขาเขาเขาจะมีเล่มเอกสาร กฎหมายรวมระเบียบรวมของกกตเล่มหนาๆเนี่ยผมบอกเปิดพรบสส
อืม ครับ
ดูมาตราสิบสี่ สิบสี่วรรคหนึ่งวงเล็บสองบอกว่าผู้ได้รับการเสนอชื่อ วงเล็บสองเนี่ยต้องไม่มีลักษณะต้องห้าม ก็ให้บันทึกลงไป
อืม ครับ
นะครับแล้วเราก็เซ็น นั่นก็คือ องค์ประกอบทีนี้การถือหุ้น itv เนี่ยมันมีสองช่วง นะครับจากการที่เราดูใบบมจหกตั้งแต่ปีห้าหนึ่งจนถึงหกหกที่มีชื่อคุณพิธาอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะครับห้าหนึ่งถึงหกหกมันก็ค่อมปีหกสอง
อืม
อืม
นะครับเมื่อค่อมปีหกสองเนี่ยก็เป็นเหตุที่จะต้องย้อนกลับไป ตรวจว่าตอนปีหกสองก็ถือหุ้น itv อยู่นะจะมีลักษณะต้องห้ามด้วยหรือไม่
อืม
นะครับถ้ามีลักษณะต้องห้ามเนี่ยผลของการเป็นสสเนี่ยการโหวตการเสนอญัตติการทำอะไรในนามสสในนามกรรมาธิการไม่เสียไปเพราะรัฐธรรมนูญเขารับรองไว้
อืม อืม
อืม
แต่ถ้ามีลักษณะต้องห้ามอาจจะถูกศาลวินิจฉัยเช่นเดียวกับคุณอะไรธันวาลินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือพ้นสมาชิกภาพตั้งแต่กุมภาหกสองอะไรที่เป็นวันสมัครหกกุมภาหรืออะไรสักอย่าง
ครับ
นะครับ อันนั้นก็หมายความว่าถ้าวินิจฉัยออกมาเช่นนั้น ก็ต้องเรียกเงินประจำตำแหน่ง
อืม
เงินเพิ่มและก็เงินของทีมงานอีกแปดคนคืนอัน
อืม
อืม
นี้เป็นหลัก หลัก
ค่ะ
ครับ
ปฏิบัติโดยทั่วไปอันนี้ก็คือองค์ประกอบที่เราร้องเข้าไปก็ตาม
เพราะฉะนั้นหกคำร้องเป็นเรื่องของคุณพิธาล้วนๆถูกไหมครับ
เนื้อกฎหมายครับ ถูกต้องครับ
อืมยัง
อ๋อแต่ถ้าย้อนหลังไปปีหกสองผลที่จะตามมาเป็นเรื่องแค่เรื่องการเรียกเงินเฉยๆ
อืม
ผลอื่นๆที่เป็นการโหวตอะไรผ่านมาแล้วก็คือไม่เกี่ยวเลยถูกไหมคะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวฮะเพราะเพราะ
ครับ
อ่า
รัฐธรรมนูญในรัฐธรรมนูญรับรองอยู่แล้ว
ครับ
อืมอืม
ซึ่งในหกคำ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลับไปรื้อมติอะไรเนี่ยเขาถึงบัญญัติไว้
ครับ
ไม่ได้ในกฎหมายลูกนะบัญญัติในรัฐธรรมนูญเลย
ค่ะอ่า
อืม ซึ่งในหกคำร้องนี้เนี่ยนอกจากลักษณะต้องห้าม เก้าสิบแปด วงเล็บสามแล้วก็พรปสส สี่สิบสอง วงเล็บสามแล้วมันก็จะลากไปเกี่ยวข้องกับว่า เรื่องของคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีด้วยถูกไหมครับ
ถูกครับอันนี้ก็มีข้อกฎหมายรองรับนะครับซึ่งซึ่งก็มีหลายคนน่ะ
อืม
ที่มาออกรายการออกความเห็นทางไอ้ TikTok อะไรเนี่ยคือ
อืม
คือพูดบอกว่าเอ๊ะถ้าลาออกแล้วขายหุ้นแล้วก็คงไม่มีปัญหาก็เป็นนายกได้แม้ตัวคุณพิธาเองก็พูด worst case ของ worst case อะไรเนี่ยนะครับอยู่ในรายการถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม ครับ คือคือหลายคนของทางก้าวไกลเนี่ย
รายการคุณจอมขวัญ อ่า
ค่อนข้างมั่นใจว่าเต็มที่ก็ไม่ได้เป็นสสแต่ไม่กระทบต่อการเป็นนายก เพราะนายกไม่ต้องเป็นสสก็ได้
กระทบแน่นอน ไอ้เรื่องนี้กระทบแน่นอนฮะ
อืม คุณเรืองไกรมั่นใจแบบนั้น
กฎหมายพรบ กฎหมายเขียนไว้ครับ
อืม
คุณสมบัติเดียวกันเหรอคะคุณเรืองไกรคะ
มาตราสิบสี่วรรค หนึ่งวงเล็บสองฮะเขียนไว้
อืม
อืม
หรือจะไปดูรัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบเก้าก็ได้
อ่าฮะ
อืมอืม
อ่านได้ฮะอยู่ในกฎหมายอ่ะ
อ่า งั้นแปลว่า
ผมผมไม่มีไม่มีการคาดเดาแน่นอนถ้าไม่มีกฎหมายผมไม่พูด
ค่ะ
ครับ
อ่าตามหลักที่คุณเรืองไกรบอกก็คือว่าคุณสมบัติโยงกันสสกับนายกใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าเทียบกันว่าถ้าศาลรับคำร้องก่อนหรือหลังที่กกตรับรองความเป็นสสเนี่ยมันจะมีผลต่างกันยังไงบ้างคะคุณเรืองไกรคะ
ก็คือตรงนี้เป็นเรื่องเขตอำนาจศาล นะครับซึ่งอันนี้ในในเลยวันเลือกตั้งก็คงจะเป็นเรื่องเขตอำนาจศาลของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งกกตก็ควรจะรับรองไปก่อน เพื่อให้เปิดสภาได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ
อืม
พอืครบ
ม
เก้าสิบห้า คน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนเนี่ยกฎรัฐธรรมนูญก็ให้เปิดสภามีพระราชกฤษฎีกาเปิดสมัยประชุมได้
อืม ค่ะ
เปิดการประชุมรัฐสภาได้ส่วนกระบวนการเนี่ยจะร้องว่าสิ้นสมาชิกภาพหรือไม่อย่างไรพอรับรองแล้วมันเกิดสมาชิกภาพ
ครับ
สมาชิกภาพสสรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่าให้นับตั้งแต่วันเลือกตั้งคือ สิบสี่ พฤษภาคมหกหก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรับรองปั๊บเนี่ยสมมติมารับรองเอ่อมิถุนากรกฎาเนี่ยแต่สมาชิกภาพมันเริ่มจากวันเลือกตั้ง
อืม อืม
เมื่อเริ่มจากวันเลือกตั้งแล้วเนี่ยการพ้นจากสมาชิกภาพมันจะไปเข้ามาตราหนึ่งร้อยหกสิบ หรือหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยหกสิบนั่นของรัฐมนตรีมาตราหนึ่งร้อยหกเนี่ยนะครับเป็นอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ เหมือนกรณีคุณธนาธรหรือคุณธันวาลิน
ครับ ถ้ารับรองแล้วก็เป็นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว
ถูกถูก
ครับ อืม
อืมแล้วประเด็นที่คุณพิธามีการเซ็นรับรองผู้สมัครด้วยนะคะทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสอง คนใช่ไหมแบบเขต สี่ร้อยคน
อ่า
อืม
แบบปาร์ตี้ลิสต์อีก
ครับ
เก้าสิบสอง คนตรงนี้มันจะส่งผลยังไงคะคนอื่นๆเนี่ยอีกสี่ร้อย
อืม
กว่าคนเข้าข่าย
เดี๋ยว
เป็นโมฆะ
ขาดขาด
เอ่อเขต
ไหมเนี่ย
คุณสมบัติด้วยหรือเปล่า
เขต ไม่ใช่เขตสี่ร้อยนะเขตเนี่ยขาดไปหน่อยหนึ่งขาดภาคใต้อยู่สามสี่คนน่ะ
อ่ะกลมๆอ่ะสี่ร้อยกว่าผู้สมัครนะคะ
อ่าแต่บ้านบัญชีรายชื่อน่าจะครบร้อยนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เราจะเซ็นเพราะว่าเกือบเกือบห้าร้อยนั่นแหละ
อ่าอ่า
อืม
ตอนนี้เซ็นในฐานะหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ตอนนี้คุณคุณพิธาเนี่ยไปติดคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของข้อบังคับของพรรคก้าวไกลเอง ว่าสมาชิกเนี่ย
อ๋อ
พ้นเมื่อมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ ปัญหาก็คือว่า ตอน ปีหกสองเป็นอนาคตใหม่ไม่ได้เขียนใช่ไหมฮะหกสามมาเปลี่ยนเป็นก้าวไกลก้าวไกลไปเขียนข้อบังคับนี้ไว้ ก็เท่ากับคุณพิธาควรจะขาดจากสมาชิกตั้งแต่ปีหกสามเพราะการถือหุ้นมันคล่อมมา เมื่อเมื่อขาดจากการเป็นสมาชิกความเป็นหัวหน้าก็ต้องขาดตามไป
อ๋อก็อ
อืม
ใช่ไหมืฮะเมื่อถ้าวินิจฉัยเช่นนี้การที่มาเซ็นรับรอง
ม
รับรองตัวเองอยู่ในบัญชีนายกรับรองของคนอื่นในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคที่อยู่บัญชีเขตกับบัญชีรายชื่อ ถามว่ามันจะเสียไปไหม อันนี้คือให้ให้กกต.ตรวจ
อืม แต่ว่า
ว่ามันยึดโยงกัน
ครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วหัวหน้าพรรคก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสส มันไม่สามารถเซ็นรับรองได้เหรอครับ
เออเหมือนแยกขาดจากตำแหน่งได้ไหม
อืม
หัวหน้าพรรค เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ
อืม
เอาอันนี้คือกฎหมายพรรคการเมืองก่อนกับข้อบังคับพรรค
ครับ
แยกกันนะเมื่อกี้เรื่องหุ้นเนี่ยเป็นเรื่องกฎหมายสส
ครับ อืมอ่าครับ
ค่ะ
อันนี้กฎหมายพรรคการเมือง
เซ็นเซ็น
ครับ
มาตรา
รับรองผู้สมัคร
พรปพรรคการเมือง
ยี่สิบสี่
อ่าค่ะ
อืม
กฎหมายพรรคการเมืองมาตรายี่สิบสี่บัญญัติว่า สมาชิก จะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อบังคับ
คือคำว่าลักษณะต้องห้ามนี่แหละใช่ไหมครับที่เป็น
อืม
อ่าถ้าอ่าน
ประเด็น
ใช้คำว่าสมาชิก
กฎหมายแปลความกฎหมายก็หมายว่าต้อง
อืม
อืม
ไปดูว่าสมาชิก
อืม
ต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อบังคับของพรรคก้าวไกลของพรรคใครพรรคมันก็ข้อบังคับเขาเขียนไม่เหมือนกัน
อืม อืม อืมอืมอืม
อืม
นะครับตอนนี้พรรคก้าวไกลได้ไปเขียนของตัวเองว่าสมาชิกต้องไม่ไปถือหุ้นสื่อคือไม่มีลักษณะมันมาตราเก้าสิบแปด
อืม
อืม
ตามรัฐธรรมนูญเขาเขียนกว้างเลย
อืมอืม
ครับ
ถ้าคุมทุกอนุมาตราหรือทุกวงเล็บ
ฮะ
ไอ้ผมก็ไปดูเสร็จผมก็ดูเอ้ยแล้วทำไมคุณไม่แก้ คุณไม่แก้ก็ข้อบังคับคุณก็ต้องเป็นแล้วกฎหมายเนี่ยเขารองรับว่าคุณต้องมีลักษณะตามข้อบังคับนะมีคุณสมบัติตามข้อบังคับไม่ไม่มีลักษณะก็เมื่อข้อบังคับของก้าวไกลไปบอกว่าสมาชิกต้องไม่ถือหุ้นสื่อ
อืม
ซึ่งไม่เขียนก็ก็ก็เป็นได้
อื
อืม
ตอนนี้พอเขียนมันมันก็เท่ากับว่าไปขัดขัดกับข้อบังคับของตัวเองเราก็เลยชี้ช่องตรงนี้เข้าไป
ฮะ
นะครับนะก็เป็นเป็นประเด็นของของพรรคก้าวไกลเขียนข้อบังคับของตัวเองแล้วไม่ได้แก้ไขด้วย
ครับ แม่คุณเรืองไกรก็เจาะละเอียดเหลือเกิน
อ่ะ
อ่ะ
มันมันมีช่อง
เอ้า มันอยู่ในราชกิจจาเพราะมันมันเราดูในราชกิจจาเราก็เห็นหมดว่าข้อบังคับ
เข้าใจ
อืม
ปีหกสามมันมีสามสามครั้ง นะครับมีแก้มีหกสี่กับหกห้าซึ่งไม่ได้แก้ไอ้ตัวนี้ไว้คือ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผมต้องตรวจละเอียดไม่งั้นเราเราก็ให้ความเป็นธรรมเขาไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณเรืองไกรอันนี้ด้วยความที่คุณเรืองไกรเชี่ยวชาญในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ข้อบังคับพรรคอะไรต่างๆที่ค่อนข้างมีรายละเอียดนะคะขอถามในมุมของก้าวไกลว่าถ้าไม่รู้ตอบได้หรือเปล่านะถ้าเขาจะต้องต่อสู้เขาจะต้องต่อสู้กับเรื่องนี้เนี่ยมันมีมุมตรงไหนที่เขาสามารถที่จะต่อสู้แล้วก็โต้แย้งได้บ้างคะ
อืม
ก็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 ทำได้นะครับเขาเขาก็สู้มาแล้วแต่สู้แล้วเนี่ย ศาลจะดูว่าฟังขึ้นหรือฟังไม่ขึ้นเป็นสิทธิ์เช่นคุณพิธาบอกว่าเป็นกองมรดก ถูกไหมอ่าทุกคนก็ไปดูว่าเอ้าแล้วในบัญชีหุ้นทำไมไม่วงเล็บไปท้ายชื่อล่ะ
อืม
ใช่ไหมทุกคนก็ไปเปิดแท่งเปิดอะไรมาผมก็บอกว่าไปดูพรบมหาชนด้วย นะครับตอนนี้ก็มีคนไปแนะอีกเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้หญิงอะไรคนหนึ่งอ่ะพูดในรายการบอกว่าไม่เป็นไรนี่
อืม
ก็ไม่ได้เป็นสสก็บัญชีนายกก็ยังอยู่ก็สู้ได้
อืม
แต่ข้อกฎหมายนะเขาเขียนว่า
อืม
มีลักษณะต้องห้ามด้วย
อืม
มีสิทธิ์สู้แต่จะสู้ แล้วเนี่ยศาลฟังหรือไม่ฟังอีกเรื่องหนึ่ง
อืมค่ะถ้าใน
อืมอ่ะ
ควรเอามาสู้แล้วก็สู้ด้วยจำนวนเมื่อกี้ต้นรายการก็บอกใช่ไหม
ปม
รองวิษณุท่านก็บอกแล้วว่าเขาเขียนสั้นๆก็ไม่ได้ระบุจำนวนไม่ดูระบุว่าครอบงำซึ่งท่านรองก็บอกว่าไอ้ไอ้คำวินิจฉัยเก่าๆเนี่ย
ว่ากี่หุ้น สื่อขนาดไหนอืม
นะครับมันเคยมีวางมาตรฐานแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ข้อแตกต่างเนี่ยมันไปอยู่ในมาตราสี่สิบแปด ของรัฐธรรมนูญห้าสิบ
อืม
นะครับเรื่องสื่อปีหกสิบเนี่ยมันอยู่เก้าสิบแปดวงเล็บสาม อ่าผมชี้ให้เห็นแค่นี้แหละ
เออ ค่ะ
นะครับเพราะว่าท่านรองวิษณุท่านก็พูดไกลๆอยู่แล้ว
ครับ ฮะก่อนก่อนที่จะไปถามเปรียบเทียบถึงกรณีเก่าๆเช่นกรณีของคุณสมัครเนี่ยนะครับมีคนฝากมาถามแต่ผมถามแล้วกันว่าถ้าสุดท้ายย้อนไปแบบนี้คุณพิธาถือหุ้น itv มาตั้งนานแล้วแต่ก่อนปีหกสองด้วยซ้ำทำไมถึงตอนนี้ทำไมคุณเรืองไกรถึงตัดสินใจออกมาร้องตอนนี้แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่เห็นหรอกครับ
ใครถามฮะ
มีคนฝากมาถามหลายคนเลยครับ
คนฝากมาถามต้องดูว่ารัฐธรรมนูญหกสิบบังคับเมื่อเมษาหกสิบ
อืม
อ่ารู้กฎหมายก่อนกฎหมายสูงสุดของประเทศเนี่ย นะครับแล้วก็เลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญหกสิบเมื่อยี่สิบสี่มีนาหกสอง
ครับ
นะครับแล้วเรื่องนี้คุณพิธาก็ไม่ได้แจ้งว่ามีหุ้น itv อยู่ในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมหกสองด้วยวันปฏิญาณตนแจ้งปปชสี่สิบห้ารายการของเงินลงทุนไม่ระบุว่ามี
อืม
itv ถ้าระบุวันนั้นก็ร้องตั้งแต่วันนั้นแหละ
อืม
เพราะคนถามเนี่ยต้องแม่นต้องละเอียดต้องเข้าใจ
ก็แสดงว่าณตอนนั้นคุณเรืองไกรเองก็ไม่ทราบเหมือนกันถูกไหมครับ
ก็ไม่ทราบผมถึงเอาออกมายันไง
อืม
ที่คุณพิธาบอกแจ้งแล้วปปชแจ้งแล้วผมว่าแจ้งตอนไหนในเมื่อบัญชีที่ผมเก็บอยู่วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสี่สิบห้ารายการไม่มี แถมยังหลายคนไปบอกไปมีหุ้นกู้อะไรของ ในทุนเจ้าสัวอีกอะไรอีกอะนะครับ ซึ่ง
เออ
คนอธิบายก็อธิบายไม่ถูกอันนั้นมันจำนวนเงินไม่ใช่จำนวนหุ้นไอ้สองแสนนั่นน่ะ ผมเห็นหมดแหละแต่ว่าคนเขาไม่รู้ผมไม่บอกทุกคนให้รู้ไม่ได้หรอก
อืม คือคือที่ถามแบบนี้เนี่ยเพราะว่าหลายคนเขาก็อยากรู้ว่าเอ๊ะตัวคุณเรืองไกรส่วนตัวมีอะไรกับคุณพิธาหรือเปล่าเพราะว่าแน่นอนว่าเรื่องนี้น่าจะต้องมีการได้ข้อมูลเชิงลึกแล้วก็ต้องไปค้นมาเพราะว่าลำดับหุ้นด้วยจำนวนหุ้นของคุณพิธาถ้าเทียบกับคนอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากและลำดับอยู่ที่ สี่ห้าพัน เท่าไหร่ผมจำไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องไปค้นละเอียดเหมือนกัน ส่วนตัวคุณเรืองไกรมีอะไรกับคุณพิธาหรือเปล่าครับ
กลับ กลับไปอ่านคำวินิจฉัยตอนปีรัฐธรรมนูญห้าสิบนะ เรื่องถือหุ้นสัมปทานกับถือหุ้นสื่อตามมาตราสี่สิบแปดเนี่ย ศาลบอกว่าหุ้นเดียวก็ผิด
อืม
กลับไปอ่านก่อน ก่อนที่จะถามด้วยด้วยความรู้สึก
หลังจากนี้หลังจากนี้จะมีกรณีแบบคุณพิธา
คือคืออย่างนี้คนคนถามเนี่ย มีความลำเอียงเชียร์ใครหรือเปล่า จึงมาตั้งคำถามกับผมอย่างนี้ผมทำงานทุกอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่ได้ต้องการแสงต้องการอะไรว่าพวกงานของผมเวลาผมทำเนี่ยผมเห็นเรื่องเนี่ยผมเจาะรายละเอียดเนี่ย คนที่จะตรวจได้อย่างผมน่ะจับตัวไม่มีหรอกครับคนจะดูข้อกฎหมายละเอียดยิบ ดูมติครม.ดูคำพิพากษาศาลปกครองดูทะเบียนผู้ถือหุ้นขอเอกสารกรมพัฒน์ขอรายชื่อผู้ถือหุ้นจากศูนย์รับฝากเนี่ย คนพวกนี้เขาไม่เคยตรวจสอบ เขามีแต่มาถึงไมค์จ่อปากมีทีวีมีไฟสองหน้าก็พูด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 แล้วก็กลับบ้าน ไม่เคยร้องไม่เคยไปให้ถ้อยคำ
อืม
ไม่เคยขึ้นเป็นพยานในศาล เพราะฉะนั้นก็ก็พูดไปเรื่อยเชียร์เอาเรื่องไกลรับจ็อบนู่นนี่นั่นผมตรวจทุกคนตัวผมเองผมยังตรวจเลย
อืมเอาเป็นว่าเราก็พยายามเก็บให้ครบในหลายๆด้านนะคะเพราะว่าก็มีคนตั้งข้อสังเกต
เราเราต้องเก็บให้ครบเพราะเราการกล่าวหาเนี่ยเราไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นเรื่องสนุกเพราะเขาเสียหายไหม ถ้ามันเป็นเรื่องเท็จอ่ะเราเราควรจะถูกดำเนินคดีไหม ถ้าเราไปให้ถ้อยคำอันเป็นเท็จมันมีกฎหมายรองรับอยู่ ไม่มีหลายคนเนี่ยทำมาออกข่าวบอกโอ้ยอย่างนี้ไปยุไปฟ้อง ถ้าผมให้ข้อเท็จจริงตาม ที่มีอยู่ไม่ได้เสกสรรปั้นแต่งด้วยข้อความอันเป็นเท็จเนี่ยผมใช้ภาษาศาลเลยนะ ไอ้คนยุไปฟ้องเนี่ยอ่ะ พูดแต่ฟ้องเท็จผมฟ้องกลับได้ ตำเป็นตำแหน่งนู่นนี่นั่นไม่ต้องเอาตำแหน่งมาอวดเลย นะครับผมทำงานเนี่ยไม่เคยบอกเลยว่ามีตำแหน่งจบนั่นอยู่กรรมการชุดนั้นชุดนี้เป็นกรรมาธิการชุดนั้นไม่เคยอวด
อ่ะเข้าใจครับ
แต่ทำงานตามเนื้อผ้า
ครับทีนี้ถามต่อคุณเรืองไกรมองว่าเรื่องนี้ควรใช้ระยะเวลากี่วันในการตรวจสอบครับเพราะว่าตอนนี้ตามไทม์ไลน์มันก็จะมีการโหวตเลือกนายกกันอีกภายในสองเดือนแล้ว
อ่า ก็ผมเชื่อว่ากกต.การที่ท่านเรียกนะสามคนแล้วอาทิตย์หน้าจะเรียกคุณศรีสุวรรณหรืออะไรเนี่ยนะครับท่านก็คงเห็นว่าข้อมูลเพียงพอแล้ว นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่บอกผมเมื่อวานก็ถามมีอะไรอีกไหมผมก็บอกเอาถ้าหกชุดนี่เพียงพอผมก็ว่าอย่างเงี้ยจริงๆผมอยากจะส่งมติครม.นะครับส่งรายงานประจำปีนะครับขอให้ไปเรียกข้อมูลทะเบียนผู้ถือหุ้นอีกอะไรอีกซึ่งก็กกต.เขาคงทำอยู่แล้วล่ะเพราะการเรียก
ค่ะ
ครับ
พยานหลักฐานเนี่ย
ค่ะ
อืม
เวลาอ่านคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยเขาจะให้คนที่เป็นพยานผู้ชำนาญการนะครับ ดูเจตนารมณ์กฎหมายว่ายังไงแล้วก็ถึงตัดสิน
อืมอืมค่ะ
อืม
ไม่ใช่มาฟังเราคนเดียวคุณพิธาก็ต้องไปแก้ต่างแต่จะแก้ว่าเป็นผู้จัดการกองมรดกหรือไม่ถือหุ้นน้อยไม่มีนัยยะสำคัญเนี่ยผมถามว่าลักทรัพย์เนี่ยกฎหมายลักทรัพย์เนี่ยคุณจะลักของสิบบาทลักนมใน
อ่า ค่ะ
เอ่อห้างสะดวกซื้อหรือคุณจะไปลักรถยนต์อะไรเนี่ยมันก็ลักทรัพย์หมด
อันนี้เดี๋ยวก็ไปสู้กันอีกทีนะคะคุณเรืองไกรอยากให้ช่วยเล่าเล่าย้อนประวัติศาสตร์นิดนึงเพราะว่าในกรณีของคุณสมัครสุนทรเวชนะคะหลายคนอาจจะแบบลืมไปแล้วนะคะช่วยเล่าย้อนนิดนึงเพราะว่าตอนนั้นคุณเรืองไกรก็ตรวจสอบคุณสมัครจนพ้นตำแหน่งนายกใช่ไหมคะถ้าเปรียบเทียบของกรณีของคุณสมัครกับคุณพิธามีความเหมือนหรือว่าความต่างกันยังไงบ้างคะ
ถูก ต่างกันฮะต่างกันอันนี้เป็นกรณีเรื่องลูกจ้างของคุณพิธาเนี่ยเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญจะมาบัญญัติภายหลัง
ยังไงคะ
ตั้งแต่ผู้สมัคร นะว่าผู้สมัครต้องไม่มีลักษณะต้องห้าม นะครับแต่ของท่านสมัครเป็นนายกเป็นนายกแล้วเขาไม่ให้นายกรัฐมนตรีไปเป็นลูกจ้างของบุคคลใด
อืม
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 นะทีนี้ท่านสมัครก็ชอบทำกับข้าวโชว์เสาร์อาทิตย์ก็ออกรายการเดินชิมไปบ่นไปเราก็คือท่านสมัครเนี่ยไปพูดคำหนึ่งที่สะดุดใจผมก็บอกนายกนิวซีแลนด์หรืออะไรเนี่ยก็ทำกับข้าวได้ผมก็ทำได้ ผมก็เอ๊ะรัฐธรรมนูญมันห้ามนี่นะผมก็ร้องเงียบมากนะไม่เคยเป่าประกาศ
อืม
กกต.อยู่ศรีจุลทรัพย์ผมก็ร้องคนเดียวปกติขณะที่เป็นสวอยู่เนี่ยนะ พอท่านสมัครมาออกรายการเสาร์อาทิตย์เขาบอกมีเสือสองตัวไปร้องผมว่าถ้าผิดกกต.ก็เตือนผมมานักข่าวก็เลยสนใจว่าเอ๊ะมันมีเรื่องอะไร ใช่ไหมพอแกไปมาเขาก็เอารู้ว่าผมร้องเขาก็มาสัมภาษณ์ ถึงคอนโดตอนนั้นผมอยู่คอนโด
อืม
พอสัมภาษณ์เสร็จอ่ะพวกสวเห็นแล้วว่าเอ้าเรืองไกรขอเข้าชื่อด้วยสิได้ร้องไปอีกคำร้องหนึ่งคำวินิจฉัยของท่านสมัครเลยมีสองเลข
อืม อืม
แต่ข้อเท็จจริงมันคนละประเด็น คนละตัว
ครับ
แต่ถ้าจะเอาเรื่องหุ้น ก็ต้องไปดูคำวินิจฉัยปีห้าห้าสาม นะครับที่ร้องกันไปร้องกันมาตอนนั้นเนี่ยที่ศาลวินิจฉัยเนี่ยแล้วก็กกต.ชี้ตามที่ร้องไปเนี่ยเกือบร้อย
อืม
แต่ศาลวินิจฉัยออกมาหกคน นะครับแล้วก็วินิจฉัยซึ่งมาตราสี่สิบแปดเนี่ยเขียนยาว เขียนเรื่องครอบงำไม่ว่าทางตรงทางอ้อมจำนวนอะไรเนี่ยเขียนอยู่
ค่ะอืม
แต่เก้าสิบแปดวงเล็บสามเหมือนที่ท่านวิษณุบอกไม่ได้เขียนอะไรเลยเขียนทื่อๆเลย แต่ต่างกันตรงเดียวคือไม่มีคำว่าโทรคมนาคม
อืม
อืม
เขียนหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ เพราะฉะนั้นลายลักษณ์อักษรเนี่ยคุณต้องอ่านรายละเอียดให้เห็นคนอ่านกฎหมายกฎหมายทุกคำที่บัญญัติมันมีความหมายอยู่ในตัวเขาจะไม่บัญญัติฟุ่มเฟือยอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้น
ถ้าเรียนรู้วิชาการเขียนกฎหมายนะ
ครับ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นคุณเรืองไกรก็มั่นใจในความแตกฉานทางด้านกฎหมายของตัวเองเหมือนกัน
ก็ผมไม่ใช่นักกฎหมายไงผมถึงแตกฉานน่ะเพราะว่าผมตรวจนักกฎหมายมาทั้งชีวิต
อ่ะครับ
หลักฐานต่างๆที่
คนทำงานสตงเนี่ยเราตรวจนักกฎหมาย
อืมครับ
ค่ะค่ะคุณเรืองไกรคะหลักฐานต่างๆที่มีการไปยื่นกับกกตเนี่ยได้มาจากช่องทางไหนบ้างคะ
อ่า หลักๆเนี่ยอันนั้นน่ะเป็นแค่เรื่องจุดประเด็น นะครับจุดประเด็นว่ามีชื่ออยู่ ซึ่งชื่อชื่อนั้นเนี่ยมีลิ้ม ลิ้มเจริญรัตน์อีกสองชื่อแต่เวลาขอเอกสารจริงจากราชการเนี่ยไม่ใช่แล้วลำดับไม่ตรงกัน
อืม
เมื่อลำดับไม่ตรงกันเราต้องยึดเอกสารราชการ พอยึดเอกสารราชการที่ขอมาได้เสร็จตอนนี้ก็ดูงบการเงินซึ่งส่งราชการส่งกรมพัฒน์ และ ไอทีวี เป็นมหาชนก็ต้องไปดูนะครับในในตลาดหลักทรัพย์มีรายงานที่ส่งของเก่ามีอะไรศูนย์รับฝากรายงานว่ายังไงเราถึงแกะออกมาสิบแปดปี ไอ้แผ่นแรกเนี่ยมันเหมือนกับแค่บอกเล่าว่าเอ้ยมันมีประเด็นนี้ควรควรดูไหมอะไรแบบก็ดูพอเลขแล้วมันไม่ตรงกัน
อืม
อืม
เราต้องยึดวันเลขที่วันประชุมใหญ่สามัญประจำปี การประชุมใหญ่สามัญประจำปีจะมีปีละหนึ่งครั้งเพื่อรับรองงบการเงินเพื่อเลือกตั้งกรรมการเพื่อเลือกผู้สอบบัญชีใหม่ซึ่งมันจะเกิดขึ้นภายในเมษาของปีถัดไป นอกเหนือจากการประชุมใหญ่สามัญประจำปีถ้ามีประชุมผู้ถือหุ้นอีกเขาเรียกว่าประชุมวิสามัญ กฎหมายแพ่งพื้นพื้นธรรมดา แต่ใครรู้ว่าพวกพวกที่ออกมาพูดมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยรู้เรื่องอย่างนี้เปล่า
เอ่อ อืมเพราะฉะนั้นสุดท้ายท้ายสุดนะคะหลักฐานสำคัญในมุมของคุณเรืองไกรที่คิดว่าคุณพิธาเนี่ยขาดคุณสมบัติตอนนี้หลักฐานสำคัญที่สุดคิดว่าเป็นเป็นเอกสารชุดไหนคะ
ปมจศูนย์ศูนย์หกที่คุณแจ้งตลาดหลักทรัพย์ที่คุณแจ้งศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ที่แจ้งกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
บมจหก ที่ไม่มีวงเล็บเหรอ อืมอ่ะอันนี้มองว่า
คุณแจ้งเอกสารเท็จต่อราชการได้เหรอ
เอ่อมีการประสานข้อมูลกับทางคุณสนธิยาคุณศรีสุวรรณด้วยไหมคะคุณนพรุตมีไหมคะ
ไม่เคย ผมทำงานคนเดียว
อืม
แล้วก็ไม่บอกใครด้วย
ที่คนอื่นออกมาเนี่ยเขาออกมาเองไม่ได้มีการคุยกัน
ก็แล้วแต่เขาไม่ไม่ไม่มีผมผมไม่ไปยุ่งกับใครเพราะว่าความรู้ของผมกับของเขามันต่างกันลิบลับ
ค่ะอ่ะสุดท้ายแล้วจริงๆคุณเรืองไกร
ผมผมไม่เสียเวลาไปบอกคนนู้นคนนี้เขาเขาไม่เข้าใจก็จะไปรู้เรื่องเลย
ค่ะค่ะ อ่ะด้วยเวลานะคะหลังจากนี้คุณเรืองไกรจะต้องมีเข้าไปพบกกตอีกไหมหรือว่ารอให้เป็นหน้าที่ของกกตไปแล้วคะ
ถ้าผมได้พยานหลักฐานเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาผมก็จะส่งเข้าไป
ครับฮะ
แล้วพอส่งแล้วผมก็จะแจ้งสื่อมวลชนเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเรื่องบุคคลสาธารณะ
ครับ
คนที่จะมาเป็นนายกมาบริหารราชการแผ่นดิน
อืม
การตรวจสอบมันก็เป็นเรื่องปกติ
ครับมีว่าที่สสคนอื่นนะอีกไหมที่อยู่ในลิสต์ที่เรืองไกรเตรียมตรวจสอบมีอีกไหมครับ
ผิดถูกอยู่ที่กกตอยู่ที่ศาล ตอนนี้มีหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคนที่ยื่นบัญชีปปชเก็บขึ้นมาหมดแล้ว
อืม
มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่สามร้อยเจ็ดสิบสองคน
อืม
ที่ยื่นบัญชีปปชเก็บขึ้นมาหมดแล้ว
คำว่าเก็บขึ้นมาหมดแล้วนี่คือยังไงนะคะ
ครับ เอกสารหลักฐาน
เก็บไว้ตรวจสอบสิ
อืม
อ๋อเก็บไว้ตรวจสอบแล้วอ๋อ
เออมันไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับนั่งนั่งดูพวกนี้
อืม อ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
งั้นเดี๋ยว
ถามปุ๊บตอบถามปุ๊บร้องอะไรไม่ใช่
ครับเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวว่ากันหลังจากนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการทั้งกกตแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญขอบคุณคุณเรืองไกรสำหรับเช้าวันนี้ครับที่เข้าให้ข้อมูลครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณเรืองไกรค่ะ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ